โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม Trptv และคุณไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมหน้าจอมันมืด เพราะว่าวิดีโอหายชิบ ตอนนั้นผมจะขุดหาเหล็ก และผมไปเจอถ้ำแล้วผมก็ได้เหล็กเยอะมาก แล้วผมก็มีความคิดว่าผมจะไปขุดเพชรต่อ แต่วิดีโอหายครับ นั่นแหละ นั่นคือเรื่องทั้งหมดครับ ก็รับชมวิดีโอต่อได้เลยครับ โอเค เจอถ้ำอีกแล้ว โอ้ย ทำไมที่นี่มันมีถ้ำเยอะจังวะ โอเค อุดอย่างนี้แหละ จะได้ไม่มี monster เข้ามา โอเคดี เจอถ้ำอีกแล้ว ทำยังไงดีวะเนี่ย เจอบ่อยวะ เดี๋ยวผมตัดภาพเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมขุดลงไปวางที่ผมที่ต้องการนะครับ โอเค ถึงแล้ว เดี๋ยวผมจะขุดเป็นแนวตรงเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมต้องการเพชรประมาณ 4 ก้อนพอ แล้วผมก็จะทำที่ขุดเพชรและที่ enchant ใช่ งั้นเดี๋ยวผมเล่นคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวมันนานเกิน โอ้โห ผมเจอเพชรแล้วครับ โอ้โห ของดี ของดี เราจะมาลองขุดกันว่ามันมีกี่เม็ดนะครับ เพชรก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราแคปภาพไว้ก่อน ลงหน้าปก และเราจะขุดกันเลยว่ามันมีกี่เม็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับ มี 9 เม็ด โอ้โห เน้นนะ จุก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  ขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่า เพื่อให้มีการไม่เสียเวลา เพราะว่าเราจะต้องสร้างบ้านหลังใหญ่ นั่นคือภารกิจอีกภารกิจหนึ่งของเรานะครับ โอเค let's go และเราก็จะเอาประกอบอาชีพนี้ไปด้วย มันจำเป็นมากในเกมนี้ โอเค ทิ้งธนูไป วางไว้ตรงไหนดีวะ ผมไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำผมไม่ไหวนะเนี่ย จะรั่วเลย ตักน้ำตรงนี้ละกัน แล้วก็ฟื้วปุ้ง ตึงไหมครับท่านผู้ชมตึงกว่าตึงกว่า ไอ้คนนี้มันช่างตึงจริงๆ โอเค ตั้งไว้ตรงไหนดีนะ สวัสดีชาวบ้านเดี๋ยว ไม่คุยอะโอ้ผมวางน้ำชิปแล้ว โอ้โหทอดหายหมดต้องปักค่อยคืนอีก เครียดเครียดเครียด โอเค ได้ครบทั้ง4ด้านแล้วใช่ไหม โอเค ไปครับ กลับไป หาวางอาชีพก่อน ถ้าจะค่อยกลับบ้านครับ โอเค ผมว่าเรากลับบ้านมาเก็บของก่อนดีกว่า ของเราเต็มแล้ว โอเค ทำเตียงให้ชาวบ้านเพิ่มดีกว่า ชาวบ้านจะได้ผลิตลูกเยอะขึ้นนะครับ โอเค แล้วใครมันทำมาแล้ววะเนี่ย อ๋อ creeper นี่เองจำได้แล้ว โกขุดปุ๊บวางเลย วางเลย โอเค ได้แล้วนะครับ เช้า งั้นเราวาง อันนี้ ไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน จะได้ ข้างๆไอ้นี่ แมปนะครับโอเคไปกัน ภารกิจต่อไปของเราคือ สร้างบ้านครับ ใช่มันคือการสร้างบ้าน งั้นเดี๋ยวเรา ตัดภาพไปที่บ้านกันเลย ก่อนที่จะตัดภาพผมฆ่าปลาก่อน ปลาก็จำเป็นสำหรับฟาร์ม creeper ผมว่าผมจะทำฟาร์ม creeper หลังจากชุดเกราะเพชรผมครบ โอเค เพราะว่าเราจะไประเบิดในนรกกันครับ Let's go เข้ามาเจ้าแมวเหมียว <coughs> ฉันมีปลาให้นายนะ นั่นแหละอย่างนั้นแหละ <coughs> แล้วก็ ชึบชึบพึ่งเรียบร้อยครับ สำเร็จ1ตัว และเราต้องเอาอีก1ตัวเพื่อขยายพันธุ์ โอ้โหลำบากลำบน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเคลียร์บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ด้วย เพราะว่าบ้านเราใหญ่มาก กลับมาตรงนี้โอเค โอเคเท่าแต่ว่าบ้านดูมันดูไม่สมประกอบ ผมคงต้องเคลียร์พื้นที่หน่อยละ เยอะๆด้วย ดูทรงน่าจะใช้เหล็กเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราจะทำพวกเหล็กมันจะได้เร็วๆนะครับ โอเคครับ ที่ขุดพังเรียบร้อย <laughs> ผมคงต้องไปหาหมู่บ้านก่อน ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะผมยังไม่อยากตัดไม้ โอเค ผมจะเดินทางไปหาแมปนะครับ ผมว่าผมย้ายแมปดีกว่า ผมว่าผมย้ายแมปน่าจะดีนะ ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิม ย้ายแมปดีกว่าเยอะ เดี๋ยวปูพื้นกัน ให้เดี๋ยวค่อยย้ายครับ โอเค โอ้โห ต้องทิ้งของทิ้งผมแล้วกัน คนมันตึง นี่ แปะพรมไว้ด้วย เพื่ออะไรไม่รู้ แล้วเราก็จะเอามาวางตรงนี้แล้วกัน ไม่เอา ไม่เอา วางตรงไหนดีวะเนี่ย เคลียร์ งั้นวางไว้ตรงนี้แล้วกัน น่าจะดีอยู่ แล้วบ้านเป็นอะไรวะเนี่ย ผมจำได้นะว่ามันระเบิดแค่หน้าบ้านนะ จะบอกนะว่าฟ้าผ่า พระเจ้าลงทัณฑ์ โอ้โห เพราะว่าตอนขึ้นมามันมีฟ้าผ่าเลยนะครับ ตอนผมขึ้นมา แล้วก็ตัดภาพไปดูสิ่งที่น่าสนใจ เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย เชฟ เชฟ ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ เดี๋ยวผมขุด เดี๋ยวผมขุดให้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจผม ผมขุดให้ฟรี โอเค ไปนั้นไปทำอาชีพอื่นซะ ดีมาก เจ้าแมวน้อย มานี่ มา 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 นี่ มา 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 นั่นแหละ นั่นแหละ ทำดี ทำดี นั่นแหละ นั่นแหละ โห บ้ามัน หญ้ามันบังว่ะ ทำไงดีเนี่ย โอ้โห แค่หันหน้านะครับ ตีกัน เจ้าแมวน้อย เจ้าแมวน้อย มานี่มา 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 นั่นแหละ นั่นแหละ ได้ปลาแล้วครับ โอ้ย ใช่ ได้แมว นั่นแหละ เจ้าแมวเหมียว ผสมพันธุ์กันซะ มีลูกให้ นั่นแหละ ทำดี เดี๋ยวผมจะขุดดินต่อละ แต่ก่อนอื่นนอนก่อน โอเค Let's go ก่อนจะขุดดินก็ทำอันนี้ก่อนละกัน นี่ไง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี จะได้เผาเหล็กง่ายๆ ตอนนี้ผมก็ได้ขุดดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็นอนก่อน พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะปูพื้นไงครับ Let's go ปูพื้นยังไม่ถึง 1 นาที มาแล้วเหรอ ตี โอ้โห ได้เหล็กด้วยครับ โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก งั้นเราทิ้งใยแมงมุมไป แล้วก็เอาเหล็กมา เราก็ปูพื้นต่อครับ โอเค ตอนนี้เราก็ปูพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ และสิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือ สร้างกำแพง และหลังคา แต่ผมเจอบ่อลาวาครับ และผมก็จะไปขุด obsidian และผมก็จะสร้างประตูนรก และที่ enchant นะครับ ตัดภาพเลยโย่ และตอนนี้ผมก็ได้ obsidian มาแล้วนะครับ มา 10 อัน เพื่อสร้างประตูนรกโดยเฉพาะ แต่ผมลืม enchant แต่ก็สร้างประตูไปก่อน โอเค ปึ๊บปึ๊บ หนึ่ง สอง โอ้ย ติด โอเค หนึ่ง สอง สาม ดี หนึ่ง สอง สาม อันนี้วางดี หนึ่ง สอง แล้วก็วางดีอีกที เพื่อความสวยงาม แต่อันเนี้ยต้องวางดินแบบใหม่ โอเค และเราไปทำไฟแช็กกันครับ เอาไม้อะไรวะเนี่ย เราไปทำไฟแช็กกัน แต่อยู่ไหนเนี่ย อุ้ย เผื่อตีแมว ชิบะ แมวจะหนีผมปะเนี่ย เดี๋ยวทำไฟแช็กก่อน แล้วค่อยไปดูแมว โอเค แมวอยู่นี่ ปลอดภัย จะออกไปเซ่วะเขา ไม่ดีอะเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมเดินเข้าบ้านกันครับ เพื่อที่แมวจะได้ตามผมมา โอเค นั่งตรงนี้นะ นะจ๊ะ แล้วก็ไปจุดไฟแช็กกันครับ ไปนรกได้แล้ว EP หน้า เดี๋ยวผมจะไปนรกนะครับ ไปแค่ไปสำรวจอะ แค่นั้นแหละ ไปทำกำแพงต่อครับ เดี๋ยวเราจะทำน้ำไว้ข้างๆนี้นะครับ โอเค วางน้ำ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 และฟาร์มแครอทก็เสร็จไปที่เรียบร้อย ไปถึงพรวนดินนะ พรวนดิน พรวนดิน และเราก็จะปลูกแครอทนะครับ เราไม่ปลูกข้าว ขี้เกียจ ปลูกแครอทก็จะตายแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราจะไปปลูกอ้อยต่อนะครับ โอเค เรียบร้อย ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปสร้างบ้านต่อครับ Let's go โอเคครับ ด้วยความโง่ของผม ลืมอัดคลิปครับ โอเค อันนี้คือบ้านของผมครับ ปึ๊บ เปิดประตู อันนี้ก็คือข้างในครับ ข้างในยังไม่ตกแต่งอะไร ผมไม่รู้จะตกแต่งอะไรอะ แล้วก็แมวสามตัว น่ารัก และชั้นบนก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเลย ขุดแก้ก่อน มันไม่ใช่ในส่วนใดส่วนหนึ่งในบ้านนะครับ เดี๋ยวขุดก่อน ก่อนที่จะปิดคลิป ขาดแล้ววะ ไม่มีอะไรละมั้ง ปิดคลิปในบ้านนี่แหละ ผมขอ 5 ไลค์เหมือนเดิมครับ ลาก่อนครับ